สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่ที่หนังสือเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เล่ม 1 นะครับ อยู่ที่บทที่ 2 ครับ เรื่องตรรกศาสตร์ครับ อยู่ที่หน้า 65 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 2.2 ครับ อยู่ที่การเชื่อมประพจน์ครับผมนะ มาเริ่มเลยครับ ข้อ 1 ครับเขาบอกว่าจงหาค่าความจริงของประพจน์ต่อไปนี้ครับ ข้อ 1 ย่อยฮะเนี่ย ข้อ 1 ย่อย นะครับ ได้อะไรดูไหม ข้อ 1 ย่อยเขาบอกว่าอะไรครับ เขาบอกว่า0เป็นจำนวนนับ นะครับ0เป็นจำนวนนับจริงหรือเปล่าครับ0เป็นจำนวนนับ ไม่จริงนะครับจำนวนนับมันเริ่มตั้งแต่อะไร1 2 3 4 5มันเหมือนนับเลขอะเรานับเลขสิ1 2 3 4นั้นแสดงว่า0ไม่ใช่จำนวนนับครับ ถ้า0ไม่ตรงนี้ฮะอันนี้เป็นเท็จครับ อันนี้เป็นเท็จ อันนี้เป็นเท็จ6เป็นจำนวนเต็มอันนี้จริง อันนี้เป็นจริง การที่มันเชื่อมด้วยและมันต้องเป็นทั้งจริงทั้งสองค่าครับ โอเคไหม นั้นอันนี้ตอบว่าประพจน์นี้เป็นอะไรครับมีค่าความจริงเขียนเลยครับ ไม่เขียนได้เลยบอกว่ามี มันใหญ่ไป นะครับอันนี้เขียนได้เลยว่ามี ค่า ความจริง เป็นเท็จครับ เพราะ อะไรครับเพราะศูนย์ไม่ใช่อะไรครับศูนย์ไม่ใช่จำนวนนับนะ เราเขียนแบบนี้เลยก็ได้ว่าศูนย์ไม่ใช่จำนวนนับนะครับ เพราะ ศูนย์ เป็น จำนวนนับ เนี่ยมันเป็นเท็จครับผม เขียนย่อๆก็ได้นะไม่เต็มเยอะนะครับนี่โอเคไหม ข้อ2ครับ9ไม่เท่ากับ10ครับ9ไม่เท่ากับ10เนี่ยเป็นจริง10น้อยกว่า9เนี่ยอันนี้เป็นเท็จ แต่นี่เป็นจริง แต่ข้อนี้เชื่อมด้วยหรือครับ หรือถ้ามีเหตุการณ์ไหนเป็นจริง เราจะตอบจริงเสมอครับ โอเคไหมแต่ถ้าเป็นและเนี่ยมันต้องจริงทั้งสองอัน ต้องเป็นจริงทั้งสองอันเราถึงจะตอบว่าเป็นจริง หรือนี่เหตุการณ์เดียวก็พออันนี้เป็นจริงครับ นั่นแสดงว่ามี ค่า ความจริง เป็นจริงครับ เพราะ 9 ไม่ เท่ากับ 10 เป็นจริง โอเคไหม และกับหรือใช้ต่างกันนะดูดีๆนะ และต้องเป็นจริงทั้งสองตัวครับ หรือเนี่ยเป็นจริงตัวเดียวก็ได้ก็ตอบว่าเป็นจริงได้เลย รูท2และลบ1เป็นจำนวนจริงถูกต้องไหม ถูกต้องไหมจำนวนจริงครอบคลุมทุกอย่างครับนะทั้งตั้งอตรรกยะและก็ตรรกยะเรียนมาแล้วตอนม.1 นะครับ เนาะอันนี้ก็ตอบว่ามี ค่า ความจริง เป็นจริงครับ เนาะอันนี้ครับเนาะ อันนี้นะพออันนี้ก็เป็นจริงอันนี้ก็เป็นจริงนะครับ ต่อไปครับถ้าแล้ว1ไม่เป็นสมาชิกของตัวนี้ แล้ว1ไม่เป็นสับเซตของตัวนี้ ดูประพจน์นี้ก่อนจริงหรือจริงจริงหรือไม่จริงอันนี้เป็นเท็จ อันนี้เป็นอะไรครับ อันนี้ก็เป็นเท็จ แล้วครับ ถ้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วเนี่ย นะครับมันจะได้เป็นอะไรเสมอ นะ เป็นจริงเสมอ ถ้าแล้วเนี่ยครับถ้าแล้วเนี่ยไอ้หน้าต้องเป็นจริงครับ อันหลังต้องเป็นเท็จ มันจึงจะตอบว่าเท็จ เหตุการณ์เดียวเท่านั้น นะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนเรื่องตารางของมันอีกทีหนึ่งนะครับหรือว่าเราเรียนมาแล้วนะครับตารางของมัน นะการเชื่อมประพจน์นะครับถ้าแล้วเนี่ย มันต้องเป็น T กับ F ครับมันถึงจะตอบ F แต่อันนี้ก็เป็น F อันนี้ก็เป็น F F แล้ว F เราตอบอะไรครับเราตอบจริง นั้นแสดงว่าประพจน์นี้มีค่าความจริงเป็นจริงครับ ค่าความจริงเป็นจริง โอเคนะ เหมือนกัน และเนี่ยและมันต้องเป็น T กับ T เนี่ยและเนี่ยมันถึงจะได้ T ได้จริงเนี่ย นะไปดูข้อ5ครับ รูท3เป็น ตรรกยะอันนี้เป็นเท็จนะครับ และครับ ไม่ใช่จำนวนจริง อันนี้ก็เป็นเท็จครับ เท็จและเท็จมันได้เท็จครับผมนะ มีค่า ความจริงนะครับ เป็นเท็จนั่นเอง ข้อ 6 ครับ 2 เป็นหรมของ 4 กับ 6 จริงไหม ถูก อันนี้เป็น G เป็นจริงก็ต่อเมื่อ 2 หาร 4 บวก 6 ไม่ลงตัว อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นเท็จ 2 หาร 10 ลงตัว 4 บวก 6 ได้ 10 เป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อครับ ก็ต่อเมื่อเหมือนกันเป็นจริงครับ เหมือนกันไหมเนี่ย ไม่เหมือน ต่างกันเป็นเท็จ นั้นแสดงว่าข้อนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จครับผม มีค่าความจริง เป็นเท็จ นี่ข้อ 6 นะครับ มีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเอง ต่อไปข้อ 7 ครับ 3 เป็นจำนวนคี่ถูกต้อง 3 เป็นจำนวนคี่ถูก แล้ว 3 กำลัง 2 ก็เป็นจำนวนคี่ถูก t แล้ว t ได้ t ครับ นั้นแสดงว่านี้มีค่า ความจริง เป็นจริงครับผม นี่ข้อ 7 เป็นจริง ข้อ 8 ครับรูท2เป็นจำนวนจริง ถูกไหมรูท2เป็นจำนวนจริง ถูก หรือจำนวนตรรกยะอันนี้ผิด หรือถ้ามี t ตอบ t ได้เลย โอเคไหมหรือเนี่ยมี t ตอบ t ได้เลย นั้นแสดงว่านี้ขออนุญาตก๊อป นี่เลย ไม่ได้ เขียนก็ได้ <laughs> มีค่า ความจริงครับผม เป็นจริง เนาะหรือถ้ามีตัวไหนตัวหนึ่งเป็นจริงก็ตอบจริงเลย13เป็นจำนวนเฉพาะจริง13มีตัวประกอบ1กับ13จริงก็ต่อเมื่อเหมือนกันเป็นจริงเหมือนกันโอเคเป็นจริง พยายามเข้าไปอีกทีสิ ได้สินี่ ข้อ10ครับ เซตของ3เป็นสับเซตของเซตของ3 4อันนี้เป็นจริงครับ แล้ว3ไม่เป็นสมาชิกของตัวนี้อันนี้เป็นเท็จครับ จริงแล้วเท็จมีกรณีเดียวคือได้อะไรครับได้เท็จครับข้อ10ตอบมีค่าความจริงเป็นเท็จ นะครับ มีค่า ความจริงครับผม เป็นเท็จ ตัวนี้ครับ ต่อไปครับจริงหรือเท็จครับ จริงหรือเท็จอันนี้จริง นะ อันนี้ก็จริงจริงหรือจริงจริงหรือจริงได้จริงครับ มีค่า ความจริง เป็นจริงฮะ นะตารางตรรกศาสตร์นะครับต้องอยู่ในสมองแล้วนะตอนนี้นะครับตัวเชื่อมและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อ นิเสธครับ ถ้าแมงมุมเป็นแมลงแมงมุมเป็นแมลงไหม แมงมุมเป็นแมลงนะ แมงมุมเป็นแมลง เป็นแมงมุมเนี่ยถ้าเป็นจริง แล้วแมงมุมมี6ขาจริงครับแมงมุมมี6ขา จริงแล้วจริงได้จริงครับ มีค่า ความจริงครับผม เป็นจริง อันนี้เราเอาประพจน์หาค่าความจริงแล้วเอาไปใส่ตัวเชื่อมนะครับงูเห่าและงูจงอางมีสัตว์เป็นพิษครับถูกต้องทั้งคู่ครับ มีค่าความจริงเป็นจริงครับ มีค่า ความจริงครับ เป็นจริง14ครับโลมาหรือคนเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับถูกทั้ง2ข้อครับหรือถ้ามีจริงก็ตอบจริงได้เลย มีค่า ความจริงครับผม เป็นจริง นะครับ คนก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับแล้วก็โลมาก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นกัน ต่อไปครับ ต่อไปข้อ2ครับเนาะอีกข้อ2ใหญ่สักข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ จงหานิเสธของประพจน์ต่อไปนี้ครับและบอก ค่าความจริงครับแล้วว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ งั้นแสดงข้อถาม2อันครับถามหานิเสธของมัน แล้วก็ให้หาว่านิเสธของมันเป็นจริงหรือเป็นเท็จครับ นิเสธของมันครับอันนี้ก็เปลี่ยนเท่ากับเป็นอะไรเป็นไม่เท่ากับครับนิเสธ ของประพจน์คือนิเสธคือ อะไรครับ4บวก9อะไรครับไม่เท่ากับอะไร ไม่เท่ากับ10บวก3มีค่าความจริงเป็นอะไรครับมีค่า ความจริง เป็นเท็จนะครับนิเสธมันมีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ เป็นเท็จ อันนี้มันเป็นจริง แต่มันบอกว่าไม่เท่ากันมันก็กลายเป็นเท็จนั่นเอง ต่อไปครับ นิเสธของมันคืออะไรครับ นิเสธครับ คือรูท7ครับ ไม่มากกว่าก็แสดงว่ามากกว่า นี่ไหม6นะครับ จริงไหมรูท7ไม่ใช่รูท7ค่าสมบูรณ์ของ7ลบ7ก็มีค่าเท่ากับ7ค่าสมบูรณ์ของ6มีค่าเท่ากับ6 7มากกว่า6เป็นจริงครับอันนี้ มีค่า ความจริง เป็นจริง นะครับอันนี้เรื่องค่าสมบูรณ์นะครับเนาะค่าสมบูรณ์ก็คือเป็นบวกเสมอถ้าถอดออกมาจากตัวนี้อันนี้ก็ได้7นะครับ ข้อ3ครับ ค่อยหานิเสธของข้อ3ครับ เซตของจำนวนนับที่เป็นคำตอบของสมการตัวนี้เป็นเซตว่าง ก็ต้องตอบว่าไม่เป็นเซตว่างครับยาวหน่อยนี้ เขียนโจทย์ทั้งหมดเลยแล้วกันนิเสธคือ เซตครับ ของ จำนวนนับครับ ที่ เป็น คำตอบ ของสมการ x กำลังสองบวก1เท่ากับ0ไม่เป็นครับนิเสธมัน ไม่เป็น เซตว่างตัวนี้ นะครับอันนี้มี ค่า ความจริง เป็น มาวิเคราะห์ก่อน อันนี้มีไหม x เป็นอะไรอันนี้เป็นบวกเสมอไม่เป็นเซตว่างอันนี้เป็นเท็จนะครับไม่มี x ตัวไหนเลยที่จะสามารถหาเข้ามาได้ นะครับเนาะเนี่ยลองดูดิไอ้ตัวนี้มีไหมว่าหาตัวแปร x มาซิว่า x จะเป็นเลขอะไรมันถึงจะเท่ากับ0มีไหมไม่มีครับอันนี้ต้องตอบว่าเซตว่าง ถ้าตอบเซตว่างอันนี้บอกไม่เป็นเซตว่างแสดงว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเอง ยูเนียนกันได้เลยครับ เดี๋ยวเขียนนิเสธมันก่อนเขาถามหานิเสธของมันนะเขาไม่ได้ถามหาตัวมันนะ นั้นแสดงว่าทุกข้อเราต้องเขียนนิเสธของมันก่อน นิเสธบอกว่าเท่ากับนั้นแสดงว่าเวลาเขียนนิเสธก็ไม่เท่ากับ เซตของ3 4ยูเนียนกับ เซตของ1 3 5ไม่เท่ากับ เซตของ1 3 4 5 นี่ไม่เท่ากัน นั้นแสดงว่ามี ค่า ความจริง เป็น วิเคราะห์ก่อน ถูกไหมยูเนียนกันได้อะไรยูเนียนกันได้1 3 4 5เท่ากันเลยนี่ แต่บอกว่าไม่เท่ากันนั้นแสดงว่ามันเป็นเท็จครับ เนี่ยโอเคไหมแค่นั้นเองข้อ4ไปดูต่อครับนิเสธของตัวนี้ครับข้อ5นิเสธของมันคือ เซตของเซต2เป็นสับเซตของเซต2นะครับจริงป่ะนะไม่จริงมันกลับกัน โอเคไหมมันกลับกันอันเนี้ยมี ค่า ความจริง เป็นเท็จ ข้อนี้ถ้าอยากให้มันเป็นจริงต้องใส่อะไรใส่ปีกกาหนึ่งครั้งแล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่ง ถึงจะถูก นะครับ ต่อไปครับข้อ6ครับ เขียนนิเสธของมันก่อน นิเสธของข้อ6คือ ค่าสมบูรณ์ของ3บวก6มันใช้คำว่าอะไรครับน้อยกว่าเท่ากับนั่นก็ต้องเป็นมากกว่าครับลบ3บวก6บวกข้อสมบูรณ์6มีค่า ความจริง เป็น วิเคราะห์ก่อน อันนี้ได้อะไรครับลบ3บวก6ได้3นะได้3อันนี้ได้3บวกกับ6ได้9 3มากกว่า9ไม่จริงครับเป็นเท็จครับ นี่ ข้อ10ข้อ7ครับ ข้อ7เขาบอกว่าเขียนนิเสธก่อน นิเสธคือ15ไม่ใช่ก็แสดงว่า15เป็น ใช้คำว่าเป็นแล้วกันนะครับเนาะเป็นจำนวนจริง จำนวนจริงใหญ่สุดครับ15เป็นอยู่แล้วนะครับมีค่าความจริงเป็นจริงนะครับ มีค่าความจริง เป็นจริงครับ นี่ฮะ ข้อสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันนะครับเนาะ ของหน้า50ของ65ครับหน้า65แบบฝึกหัดที่ 2.2 วานเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนิเสธของมันครับ นิเสธของมันคือ วาน ไม่เป็นนะครับ ไม่เป็น สัตว์ครับผม เลี้ยง ลูก ด้วย น้ำนม อันนี้ข้อที่ผมสงสัยพอดี วานเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไหมวานเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ เนาะอันนี้แสดงว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จครับมี ค่า ความจริง เป็นเท็จครับ นะโอเคไหม นี่ประมาณนี้ครับอันนี้คือหน้าของหน้า65ครับผมเนาะและอีกเดี๋ยวข้อ3ใหญ่เดี๋ยวค่อยไป ทำกันนะครับเฉลยไปทีละหน้านะครับผมเนาะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ออกมาสอนเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพื่อ ตัวครูเองด้วยแล้วก็ตัวของนักเรียนด้วยได้เรียนรู้ด้วยนะครับเนาะโอเคยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ